ยังไม่ได้สมัครก็ขอ ท่าน ตัดสินใจซะนะคะเพราะว่าตอนนี้ถือว่าประเทศชาติพระพุทธศาสนาต้องการเรานะคะต้องการเราทุกท่านแล้วก็ทางน้องๆเตรียมนะคะ แผ่นที่ให้ท่านไปยืนถ่ายรูปเพราะวันนี้ท่านใส่เสื้อสีขาวไปยืนถ่ายรูปไปแอบทาแป้งก็ได้ค่ะถ่ายรูปแล้วก็กรอกบัตรแล้วก็ทำหน้าที่ของเราในจุด บัตรญาติธรรมวันนี้เตรียมพร้อมค่ะบางท่านอาจถ้าฟังธรรมะสอดแจ้งได้บัตรไปพร้อมในพรุ่งนี้นะคะเพราะนั้นก็แจ้งให้ทราบเด็กๆลูกๆก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ตายแล้วนะคะในชุดเรานี่50ขึ้นนี่ตายแน่นอนเพราะฉะนั้นลูกๆหลานๆที่มาวันนี้ สมัครเป็นสมาชิกนะคะจะได้เป็นฐานต่อให้กับคุณยายๆนะคะอันนี้ก็พ่อแม่ที่ดึงมาก็เอาไปถ่ายรูปไปก่อนนะคะในส่วนอื่นๆค่อยว่ากันอันนี้คือเรื่องของสมาชิกเพราะว่าการสมัครเป็นสมาชิก วันนี้เป็นโอกาสของเรานะคะไม่ต้องเอารูปมาก็ถ่ายรูปเลยกรอกไปสมัครนะคะแล้วก็เข้ากองทุนแล้วก็เรื่องของบัตร130 บาทให้เรียบร้อยแต่ถ้าเรากลับบ้านนะคะถ้ากลับบ้านปุ๊บนี่ให้คณะกรรมการระดับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านหรือผู้ที่ยังไม่เป็นคณะกรรมการแต่ มีจิตอาสาที่จะช่วยพระพุทธศาสนาขอให้ท่าน เอาใบสมัครไปพร้อมหรือเตรียมการยังไงใช้วิทยายุทธยังไงขึ้นอยู่กับเราเพราะบางอย่างการที่เรามาอยู่ร่วมกันใช้หลักไตรสิกขาที่แม่ครูบาอาจารย์ได้ให้ไว้แล้วแม้แต่ คติธรรมประจำสภาพุทธบริษัทที่ผู้ก่อตั้งหรือผู้นำพาพระครูดมลานวัฒน์ได้ให้ไว้ก็คือคำใดก็ไร้ค่าถ้าไม่นำไปปฏิบัติเพราะฉะนั้นสมาชิกของเราทุกท่านไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการหรือสมาชิกถ้ามีจิตอาสาเอาใบสมัครไปพร้อมนะคะเพราะเมื่อเช้าแม่ติ๋วก็ได้ยินท่านหนึ่ง ได้สอบถามได้คุยกันท่านบอกว่ายังไม่เป็นสมาชิกก็พยายามเชิญท่านไปถ่ายรูปท่านบอกว่าไม่หรอกแต่จะมาอยู่ทีนี้เราก็ใจหายอันนี้ก็ไม่ว่ากันแต่ใจเรานะอยากให้ท่านเป็นสมาชิกไว้เป็นฐานของเรานะคะชาวพุทธท่านจะมาร่วมกิจกรรมในช่วงไหนหรือสะดวกยังไงแล้วแต่ท่านไม่ได้บังคับอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกนะคะหรือจะฟังอยู่ที่บ้านตลอดไปก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าให้มีฐานข้อมูลในฐานะที่เราเป็นคนไทยชาวพุทธนะคะมี3อย่างเป็นคนไทยอาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยใต้ร่มโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นคนอยู่ในพระพุทธศาสนาถือว่าเรามีพ่อองค์เดียวกันพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะคะมาเป็นหลักเป็นผู้นำเป็นกำลังใจให้กับเราเพราะนั้นเราอย่านิ่งถ้าเรานิ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ใจน้อยเหมือนกันนะ
แม่เป็นเกษตรข้ามไปอีกอันหนึ่งตอนนี้สมาชิกมีตอนนี้เรารู้จัก
นะคะ เจ้าค่ะ
ที่เรารวมทุนกันมีปัจจัยเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ค่ะ
ใช้จ่ายเท่าไหร่
ค่ะ
ตายไปกี่คนปีนี้ เอาว่าไปเลย
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้ก็คือสมาชิก 4,000 นะคะอันนั้นคร่าวๆส่วนอื่นๆค่อยคุยกันใหม่ส่วนกองทุนญาติธรรมที่เราระดมกันในทุกปีนะคะก็คือวันที่ 12 สิงหาคมทุกปีนั้น ทางคณะกรรมการณขณะนี้
ทุกปีเหมือนกันนานไปเหมือน2
เราได้
ปี
2 ครั้งต่อปีเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์
ไม่ใช่ทุกปีเหมือนมันนานมัน 10 ปีไปแล้วอันนี้เพิ่งเริ่มมา3 ปีปีแรกไม่มีอันนี้ปี
เจ้าค่ะ
1ปี 2 ปี 3
เจ้าค่ะเอารวมยอดเลยนะคะตอนนี้ณขณะนี้อยู่ในสมุดบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาบางสะพุงนะคะที่ได้ไปเปิดบัญชีเพิ่งเปิดปีที่ผ่านมาค่ะปี 56 เพราะว่าเราระดมทุนตั้งกันมาตั้งแต่ปี 2554 55 เริ่มมีกองทุนนะคะหน่อยนึงพอปี 56 2556 เราก็มีเริ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะนั้นรวมกันณขณะนี้หลังจากที่ช่วยญาติธรรมไปแล้วนะคะยอดเงินอยู่ในบัญชีณขณะนี้ 169,414 บาท สาธุ
ใจเท่าไหร่เอาใจเข้าใจเท่าไหร่
อันนี้คือสุทธิแต่ส่วนสดๆที่อยู่ณขณะนี้กับแม่เกษตรติ๋วที่จ่ายไปเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงระดมทุนนะคะ5ไม่ใช่ค่ะโทษที เพราะว่า5แล้วก็ยิ้มใส่เลยเดี๋ยวนะคะดูรายละเอียดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวออกมาจากไหนไม่รู้เมื่อกี้ ค่ะเห็นแล้วค่ะ เริ่มเข้าบัญชีนั่นก็คือนั่นยอดสุทธิที่ธนาคารกรุงไทยนะคะส่วนที่ เหลือที่ตัดยอดนะคะนะหลังจากเข้าบัญชีแล้วเหลืออยู่ 35,597 บาทแต่หลังจากนั้นนะคะที่อยู่สดๆนี้คือตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายน 2556 อันนี้คือยอดที่ญาติธรรมเรานำมาคนละร้อยคนละตามกำลังนะคะจากนั้นเราก็ไปช่วยญาติธรรมไม่ว่าจะเป็นศพอันนี้ขอแจ้งชื่อเลยนะคะศพของแม่เตียนคำตาศูนย์ค่ะห้วยไผ่ใต้หนองหิน 4,000 บาทตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมจากนั้นก็มาศพยายถิ่นพินจาที่บ้านผาน้อยนะคะตั้งแต่เดือนธันวาคม 2556 จากนั้นก็จะเป็นศพของ อันนี้ไม่ใช่ญาติธรรมแต่ว่าเป็นผู้ที่เข้ามาตลอดยังไม่ได้สมัครนะคะก็เลยไปกับแม่น้อย500 บาทที่บ้านโป่งสีโทนนะคะได้เอาจุดนี้ไปร่วมให้กำลังใจผู้เป็นภรรยานะคะจากนั้นก็จะวันที่ 1 มกราคมศพของคุณยายเบ้าถิ่นฐานอันนี้อยู่นาแปนค่ะอำเภอภูกระดึง 4,000 บาทค่ะจากนั้นก็จะมาเป็นศพของ คุณพ่อสมหวังราชแข็งหรือ พ่อกุยนะคะพ่อกุย ตากุยของอำเภอเมืองนะคะ 4,000 บาทบ้านหัวนาค่ะวันนี้แม่กุยก็มาค่ะแล้วก็จากนั้นไปร่วม สมทบลงทานที่วัดพัทรารามค่ะเพื่อนทำเป็นไอ้น้ำชากาแฟนะคะ 1,000 บาท และจากนั้นก็ร่วมของทางวารีสารที่เอาไปสมทบ 1,000 บาทแล้วจากนั้นก็จะเป็น ของทาง ล่าสุดของแม่ทองหล่อ จันสิงห์นะคะอันนี้คือแม่ยุนะคะแม่ยุบ้านฟักห้วยไทรขาวนะคะเสียชีวิต 4,000 บาทวันนี้พ่อยุก็มานะคะทางไทรขาวแล้วจากนั้นก็จะเป็นทาง ไปร่วมนะคะที่สำนักสงฆ์พุทธบารมีเป็นน้ำชากาแฟ 1,305 บาทแล้วก็ล่าสุดนะคะกระเช้า ไปเยี่ยมพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือพระครู ปริยัติภัทราภรณ์พระอาจารย์ด็อกเตอร์ค่ะที่ไม่สบายนะคะ780 บาทตอนนี้ยอด
เอาคนตายกี่คนเอา
35,000 เหลืออยู่หมื่น ค่ะ คนตายพระอาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตนับ1 2เจ้าค่ะ2 3 4 5 คนเจ้าค่ะพระอาจารย์
สาธุเอา
ณขณะนี้ยังไม่ถึงปีเจ้าค่ะ5 ศพ
ที่แล้วมารวมทั้งหมดที่แล้วมานะตั้งแต่ยายเกิ้งไปไหนยายเกิ้งไปไหน เอาไว้ก่อนโยมเดี๋ยวโยมนั่งเฉยๆแล้วสรุปมาให้อาจารย์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ตั้งแต่เราทำกองทุนมามีเราได้ช่วยกันทำแล้วกี่คน
เจ้าค่ะ
อันนี้ปีนี้นะที่ว่าในปีนี้แต่ปีที่แล้วไม่ได้ว่า
อันนี้ปีนี้
แต่ช่วยวัดอื่นๆไม่ต้องกล่าวก็ได้ นั่นก็คือ ตอนนี้เงินเหลืออยู่แสนกว่าบาทที่เราลงทุนปีกายเนาะเหลือแสนกว่าบาทเหลือ30,000 160,000โยมเพราะบางคนก็ถามว่าอาจารย์ กองทุนได้ทำนี่ตอนไหน ให้ได้เลยไหมหรือไม่มีเวลารับหรอกโยม12 สิงหาค่อยเอามาเติมค่อยเอามาเติมหรือใครเอามา หรือเราไม่ได้มาเองก็ ฝากเอาบัตรมาด้วยเอาบัตรตัวเองแล้วก็แนบด้วยเงินเอาเงินเอา มอบฉันทะมาก็ได้ไม่ต้องมา คือเราเติมให้มันอาจจะได้ ถ้าเกิดสิงหาปี57อาจจะได้200,000 กว่าก็ได้ ก็คือเริ่มทำมา2 ปีปีแรกมันยังไม่เป็นรถไฟหรอกลองลางอยู่ มีเงินหมื่นกว่าบาทมาช่วยกันหมดเนี่ย นั่นคืออื่นๆที่เป็นงานวัดงานวาก็เล็กๆน้อยๆหรอกแต่เหนืออื่นใดคือเขาเรียกว่าสวัสดิการช่วยเหลือผู้ที่เป็นสมาชิก ปีหน้าคาดว่าจะได้ 5,000 ปี57ปีนี้แหละ ประมาณสิงหาไปแล้วก็ได้ประมาณเพิ่มอีกประมาณ 5,000 บาทคนละ พระญาติโยมที่เมื่อกี้ว่าสมัครสมาชิกนี่ว่าไม่เป็นหรอกแต่ไปอยู่ จริงๆแล้วญาติโยมที่พูดอย่างนี้คือจริงๆโยม ในฐานะอาตมาเป็นที่ปรึกษาเหมือนกับเป็นประธานนั่นแหละ อยากให้โยมเป็นเราจะได้ดูแลโยม อยากดูแลญาติโยม ถ้าโยมเป็นสมาชิกโยมล้มหายตายจากอาตมาพูดน้ำหนักมันเยอะกว่าเนี่ย พออาตมาพูดก็ถามโทรศัพท์ถามหลังไมค์อาจารย์เพิ่นเป็นสมาชิกบ่ ได้เป็นนะใหญ่ ก็บอกไปเนาะ ไม่ใช่ญาติเราเด้ คือการว่าถ้าเกิดลงสมัครสมาชิกปั๊บเนี่ยเป็นญาติเลยโยมนะเป็นญาติญาติธรรมโมญาติธรรมเลยโยมแต่คนที่มาร่วมบุญเนี่ยเหมือนกับทั่วๆไปเนี่ยต่างคนต่างมาต่างคนต่างไป มันไม่ผูกพันกัน แต่เมื่อเรามาเนี่ยเราเป็นสมาชิกเนี่ยมันเหมือนกับมันเหมือนมีอะไรสักอย่างที่ต้องดูแลกัน เป็นญาติกันเลยนะโยมอย่างที่อาตมาบอกโยมวันนี้แจกข้าวเขาบุญไม่ค่าเนื้อเรือปลาเนี่ย200 คน300 คนไปงานเนี่ยคนในบ้านมีแค่ ไปบ้านไหนนะคนในบ้านมาฟังธรรมะแค่คนเดียว บ้านนั้นน่ะแต่ที่ไม่ออกไปอาตมาในหางเครื่องเนี่ยประมาณ 20-30 คน นั่งรถไปรถหลายคันตามกันไป แล้วตอนหัวค่ำเนี่ยเยอะประมาณ 300-400 คน สุดท้ายประมาณใกล้แจ้งเหลือคนที่เจ้าของบ้าน1 คน นอกนั้นพวกเราทั้งนั้นหมดเลยจนขี้เหล้าเกรงใจเนี่ย นั่นคือถ้าเกิดคนที่ไม่เป็นญาติธรรมเนี่ย จะให้ญาติธรรมแบบล้มหายตายจากเราไปช่วยเนี่ย ไปอาจารย์นิมนต์มาอยู่เด้อ เขาก็ถามมาอีกว่าอาจารย์เพื่อนเป็นญาติธรรมเราก็ อาตมาก็ตอบตรงๆตอบวันพระนะตอบตรงไม่ใช่ญาติธรรมเรา เพิ่นมาวัดอยู่ประจำอันนี้ก็ มันน้ำหนัก50 หนึ่งโยมอันญาติโยมที่ลังเลตัดสินใจก็เป็นสายโยมมันเป็น หลักฐานเป็นอัตลักษณ์สัญลักษณ์ของพี่น้องชาวพุทธเป็นพุทธบริษัท ภาคประชาสังคมจังหวัดเลยอย่างที่อาจารย์นรฤทธิ์ย้ำแล้วย้ำอีกทุกจังหวัดอยากให้มีให้เป็นรูปธรรม นามธรรมเราเป็นมานานแล้วเอาเป็นรูปธรรมเลยแล้วก็เราจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อาตมาเนี่ยเวลาไปเทศไหนที่ไหนถามแม่เกษตร อาตมาโยนให้2,000 บาทเข้ากองทุนญาติธรรม
สาธ
บางทีอาตมาทำอย่างนี้เลยคืออยากให้มันเพิ่มขึ้น
ุ
ไม่เคยมีสสผู้ใหญ่บ้านอาโยนขึ้นปุ๊บ อย่างน้อยเนี่ยถ้าคนโยมคิดเป็นอาตมาคิดแทนนะถ้าคนไหนตายแล้วเนี่ย มีแม่เนี่ยน่าชื่นชมสรรเสริญ แม่นงลูกสาวแม่ยายจุนีไม่ใช่ทำผู้เข้าของสถานีเราเนี่ย เพื่อนเอาเงินไปให้แล้วนะ 4,000 บาท ก็ไม่เอาแล้วทั้งหมื่นกว่าบาทรวมแล้วทั้งหมื่นกว่าบาทเพื่อนคืนให้กับเงินนะโยม เงินนี่ไม่เอาเด้อรับแล้วคืนให้เป็นกองทุนให้ทำต่อ อันนี้น่าสาธุโยมสาธุโยม คือบางคนก็มีแล้วพอแล้วมีธกสมีสหกรณ์แล้วลูกเป็นข้าราชการด้วยเนี่ยคืนให้ แต่บางคนก็เอาเต็มๆโดยไม่คืนก็มี แต่ก็อยากให้มันเพิ่มขึ้นต้องคืนนิดหนึ่งเป็นเชื้อหยอกเป็นเชื้อ อย่างครูบาอาจารย์อาตมาเนี่ยได้มาตรงไหนอาตมาก็หย่อนให้ทีละ1,000 2,000 3,000ก็หย่อนใส่กองทุนญาติธรรมอยากให้ญาติธรรมมีสวัสดิการคอยดูแลซึ่งกันและกัน อันนี้มันจะเป็นแม้แต่ไม่มี คลังรัฐมา support ต่างๆเราก็สามารถที่จะทำได้ถ้าเพิ่มมีให้ก็ดีแต่ไม่มีเราก็ทำได้นั้นก็ต้องฝากไว้ให้ญาติโยมทำซะ ผาขาว ผาขาวตอนนี้มีอยู่5 คน5 คนนี่มา3 คนอาตมาถือว่า 90% นี่ เป็น5มีสมาชิก5 คนนะแต่มา3 คนเหลืออยู่2 คนไม่ได้มา แต่ก็บอกกันมาแทนอยู่ถือว่า 95% นะโยม แล้วก็หลายๆอำเภอที่ยังลังเลก็มาสมัครต่อไป ใครที่สมัครแล้วที่จะ ในหมู่บ้านเราเนี่ยมีไหมโยม ยกมือเลยหมู่บ้านเราทั่วหมู่นึงอ่ะไอ้ประธานตำบลมีแล้ว เหลือแต่ประธานหมู่บ้าน ระหว่างหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4หมู่5เนี่ยโยมก็ต้องบางคนก็สามารถพากันมาได้เป็น10 คน20 คนเนี่ยโยม ก็ เอาเดี๋ยวค่อยคุย อีกรอบหนึ่งนะโยมนะโยมก็ไปทำตั้งเป็น ประธานหมู่บ้าน เหมือนผู้ใหญ่บ้าน สิทธิเทียบเท่ากับเหมือนผู้ใหญ่บ้านโยมเหมือนกับเจ้าอาวาสนะ อย่างตำบลก็เป็นเหมือนเจ้าหน้าตำบล อำเภอเหมือนกับเจ้าหน้าอำเภอ นั่นคือเราก็สามารถดูแลคุ้มครองดูแลพุทธศาสนาแล้วก็ งานศพพระ เวลาเราไปช่วยงานศพพระแล้วก็เฮโลนไปเนี่ย เพราะนั้นก็คือมันมีน้ำหนักแล้วก็มีความเชื่อถือแล้วเชื่อมั่น แล้วก็ ตอนนี้เขายอมรับนิยมในจังหวัดเลยนะท่านนายอำเภอโสพลนะบอก ถ้างานใดก็ตามถ้าทีมงานธรรมะอากาลิโกหรือสภาพุทธไปเนี่ย เชื่อขนมกินได้โยมทุกอย่างเป๊ะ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 เรียบร้อยทุกอย่างเป็นระบบ เรียบร้อยแล้วผู้คนนี่ไม่น้อยหน้า จังหวัดเราก็ไปมาแล้วในจังหวัดเลยแล้วก็ ท่านผู้ว่าก็เชื่อมือแล้วล่ะ ทุกหน่วยงานหรือยิ่งในเขตในจังหวัดอำเภอวังทะพุงเราเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยทางอบต.เขาหลวง เพิ่นมอบหมายให้สภาพุทธบริษัทจัดงานวันมาฆบูชา เพื่อนกับ วันแรกอ่ะ2 วันไม่ก็ไม่ยิ้มเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่า แต่เมื่อถึงวันเวลาปุ๊บเนี่ยคนไปเกือบ 2,000 กว่าคนเนี่ย มันยิ้มได้เดี๋ยวเพิ่นให้เขาประมาณทั้ง 20,000 เนี่ย ไอ้ 200,000 บาท มาเตรียมการเตรียมงานจัดงานเนี่ยคือเริ่มลงมา เขาก็มองเราเนี่ยว่าเอ้ยเรานี่แข็งพอไหม พร้อมกันไหม คนจะให้เงินกันเนี่ยเหมือนกับโยมจะทำบุญกับวัดในวัดหนึ่งศรัทธาต้องรู้จักเจ้าวาดรู้จักโยมที่วัด ทำแล้วมันจะเป็นผลบุญหรือเปล่ามันก็ต้องมองต่างคนต่างมองสายน้ำเปลี่ยนใจปลาการเวลาย่อมเปลี่ยนใจคนเหมือนกันนั้นโยมก็ต้อง สร้างความเชื่อมั่นให้กับหมู่บ้านของตนอำเภอของตนแล้วก็พยายามรวมตัวกันอีกอันหนึ่งคือโยมบางทีติงมาอาตมา ทำไมอาจารย์ไม่เห็นมาเลย อาตมาเป็นที่ปรึกษาประธานคือแม่เกษตรติ๋ว คือไม่จำเป็นว่าต้องให้อาตมาไปทุกครั้งทุกงาน ใครที่เป็นประธานตำบลหรือหมู่บ้านน่ะออกหน้าไปก่อนเวลาเขาตายปุ๊บเนี่ยก็เข้าไปเลยทำไงบ้างเนาะทำงานจัดงานแบบไหนจะเป็นก่อนเล่าครับบุญไหมจะเอาครูบาอาจารย์มาไหมเตรียมการให้พร้อมเตรียมโต๊ะอี้เตรียมที่นั่งเตรียมอะไรต่างเครื่องขยายพอเราไปปุ๊บเตรียมจัดแถวต้อนรับกันอย่างที่บ้าน คุณยายขุยหรือยายอะไรยายมันเป็นทำให้ สร้างความเชื่อมั่นให้กับเด็กหนุ่มเด็กสาวคนเฒ่าคนแก่คนในหมู่บ้าน เห็นมันโอ้เนี่ย เราเหมือนพระเอกที่ตกอับแล้วมาดีที่หลังนะ หลายงานที่เราผ่านมา แม้แต่งานศพ พระที่ท่าลี่เนี่ยแม่สุภาพอาตมากระโดนด่ากันเละมันอาจารย์เทพกระโดนกันเยอะแยะหมดทางใครยกใครกาแต่เมื่องานเสร็จปุ๊บเพื่อนมาขอโทษทีหลัง อันใดก็แล้วแต่เด้อครูบาอาจารย์เด้อที่ผมกระทำไปล่วงเกินไปอะไรต่างๆสบประมาทครูบาอาจารย์ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ อาตมาคือไม่มีอะไรอเวโรโหมิไม่โกรธไม่เคืองแต่อาตมาเอางานไม่ใช่เอาคนเอาคนคนนั้น หลายงานโยม ไม่ใช่งานยายเกิ้งอะยังโดนอยู่ ก็คนก็หลายไปกันเป็นพันนะ นั่นคือก็โดนมาแต่โยมไม่รู้หรอกอาตมา คือไปวางแผนไปต่างๆเหมือนกับข้ามหน้าข้ามตาอะไรต่างแต่ก็ทนเราไม่ได้มองตรงนั้นเราก็มองข้ามไป จนทะเลาะเบาะแว้งกันจนทั้งพระทั้งโยมมาเนี่ย พระหนุ่มน้อยไปทีก็โดนเขาว่ามาก็เลย อาจารย์มาก็ ทุกอย่างก็เงียบๆก็คือมันทำยากแต่เราทำแล้วเนี่ยเขายอมรับทีหลังโยมพองานเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ เขาก็ โอเอเอโอเคหรือว่า ขอบคุณขอบคุณ บางงานเนี่ยเอา ไปกันเนี่ยบางทีก็โอ้ยด่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้ทำงานเพื่อจะโน่นเอาหน้าเอาตาหอบเงินหอบทองไปวัดอะไรต่างๆแต่เมื่อตอนหลังๆเนี่ยอาตมา ขึ้นมายืนพูดมาใส่บาตรต่างๆโอ้ มหาลัยต่างๆน่าจะให้ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์พระอาจารย์พระครูดมพระอนุวัฒน์ อาตมาก็ ไม่เฉยนะ คือบางทีเขาเพิ่งจะยอมรับเราเมื่อ แต่เมื่อเราต้องมีขันติความอดทนอดกลั้นเด้ สุทธิปัญญาเมตตาขันติ ใช้สวมบทบาทสวมวิญญาณของพระโพธิสัตว์โยมมันถึงจะทำงานตรงนี้ได้มันไม่ใช่ของง่าย แล้วก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็น หน่วยงานราชการเริ่มเห็นแล้วณตอนนี้เริ่มแพมแล้ว อย่างจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพู แล้วก็ โครงการปลอดเหล้าเข้าบุญเข้า ได้ยินจากกระทรวงอะไรที่ไอ้เลิกงดเหล้าเข้าพรรษาเริ่มรู้ถึงกระทรวงแล้วว่าที่จังหวัดเลยก็เป๊กเลยนะแข็งเป๊กเลย เขาทำโครงการต่อเนื่องมาหลายปี แล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงพัฒนาสังคม เห็นไหมโครงการจูงลูกจูงหลานเข้าวัดทุกวันอาทิตย์เขาก็เริ่มมองแล้วเริ่มมาคุยกับเราละเริ่มเข้ามาหลายกระทรวงกระทรวงกรม แล้วก็ จุดหนึ่งเราต้องทำอย่างแม่อุทิศสนามใจบางทีไปหาคนหาไปทีต้องอดทน อาตมาโดนมาก่อนโยม โดนหนักมาดอนนี่เราเป็นสมาชิกเราเป็นแค่ผู้หญิงเป็นแค่ ประธาน ก็ธรรมดาเมื่อเราทนได้เราทำงานนึกถึง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงในหลวงเราเดินไปหน้าเราก็ อิ่มใจแล้วก็ปีติใจแล้วเราก็มีกำลังมีพลังมหาศาลทำงาน อีกไม่ กี่เดือนกี่ปีเขาก็ยอมรับเราว่าเราเป็นคนที่ คุณเป็นบุคคลที่โลก กำลังรอคอย อาจารย์ฉลองเคยพูดนะ <coughs> คุณเป็นบุคคลที่โลกกำลังรอคอย อาจารย์โยมก็สมัครกันแล้วก็ใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็สมัครกันแล้วก็ พาลูกพาหลานอาจารย์โรงเรียนบอกว่าเอาเด็กมาเยอะๆเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ทำทีท่าละไม้คล้ายพ่อแม่หากผู้ใหญ่ดีเด็กก็ดีตามเขาคอยอยู่แล้ว มันก็เอาเด็กลูกหลานมาแล้วก็สามีภรรยาบุตรสามีภรรยาบุตรสามีภรรยาบุตรมาได้เยอะอยู่ นั่นก็ อย่าท้อใจมีอะไรก็คุยในสภายกมือ อันนี้โยมสงสัยอะไร เดี๋ยวจะให้ทางเชียงใหม่มันสอบถามเนี่ย ใครมีอะไรสงสัยอะไรมากโยมในสมาชิกเราไม่ไก่ชัตกร เสนอแนะอะไร เสนอก็ได้ เสนอก็ได้นะที่ประชุม เดี๋ยวจะ อีก4 โมงเราก็หยุดแล้วเราจะไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวล้างหน้าล้างตา4 โมงครึ่งเราจะไปโบสถ์กัน มีโยมไหม ยกมือหน่อยมีไหมโยมมีไหม เปิดเวทีนะโยมเปิดเวทีเสวนา อาขาว อาขาว เอาให้ เชียงใหม่กันบ้างเชียงใหม่กันเดี๋ยวแนะนำโยมเชียงใหม่กันเอา ว่ามาได้ตรงนี้พอมางี้ หันหน้าตรงนั้นโยมมา สาธุให้กับลูกศิษย์วัดหนองกายดีเจจากคลื่นวัดหนองกายหน่อยสาธุดังๆเอาแบบเจ้าเหนือเลยนะโยม
โยม
โยม ไม่เอามาตรงนี้หน่อยโยมมาตรงเสือแดงๆหน่อยเพราะมันอยู่หน้าลำโพงพอดี ก่อน
ฮัลโหลค่ะกราบนมัสการ พระมหาเถระพระเถระนะคะครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์นะคะ แล้วก็ กราบ สวัสดีท่านญาติธรรม นะคะทางจังหวัดเลยแล้วก็ตอนนี้ทางวัดหนองก๋ายก็ได้ลิงก์สัญญาณนะคะก็กราบสวัสดีท่านญาติธรรมทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะคลื่นธรรมวัดหนองก๋ายด้วยนะคะส่วนคำถามที่ ชาวเชียงใหม่นะคะที่เราได้เริ่มจัดตั้ง สมัครสมาชิกนะคะในวันที่ 14 ผ่านมาก็จะให้คุณแม่ศรีบุตรนะคะได้อู้เมืองนะคะเพราะว่าทาง ญาติธรรมเชียงใหม่ได้อู้เมืองถามกันมานะคะ
กราบสวัสดีพระเถรานุเถระทุกท่าน
มายืนให้โยมข้างหลัง มายืนหันหน้าไปทางนี้
กับ พระอาจารย์ประเสริฐ เจ้าอาวาสวัดหนองกาย ดีใจเกินไปไม่ค่อยได้จับไมค์ค่ะ ขออนุญาตอู้เมืองนะเจ้า ถ้าฟังคำไหนบ่ฮู้เรื่องก็ถามได้นะเจ้า พอดีมี เพื่อนๆที่เปิ้นเกษียณงานไปเนาะเปิ้นถามว่า พระเจ้าไปตั้งโต๊ะรับสมัครก็คือเป็นจิตอาสาเจ้ายังไม่ได้มีอะไรอย่างสักอย่างเตื้อเจ้า ก็ว่าเปิ้นถามว่า อันนี้เปิ้นจะตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรอย่างเนาะ จะตั้งขึ้นมาเพื่ออย่างเปิ้นก็สนใจ ทีนี้ก็ ข้าเจ้าก็อธิบายเปิ้นยังบ่ได้เพราะว่าเฮายังบ่ฮู้แต่อยากจะ ก็เลยมาอยากมาฟังพอดีว่า พระอาจารย์เปิ้นก็ ส่งเสริมอยากให้มาเจ้า เจ้าก็ดีใจหันกลุ่มเปิ้นแน่นหนาก็ เอ๊ะเชียงใหม่จะทำได้วะอย่างนี้ค่ะเจ้า อยากได้สักส่วนของเปิ้นก็พอใจนะเจ้า อ่ะ แล้วก็ <coughs> เห็นอย่างหนึ่ง ข้าเจ้าคิดออกแล้วเดี๋ยวนี้ดีใจเกินไปเจ้า เอาน้องจุ่มต่อเนาะเนี่ย น้องจุ่มต่ออย่างกรรมเนี่ย ขอกราบสวัสดีทุกคนนะเจ้ากัลยาณมิตรทุกท่านนะเจ้า
เดี๋ยวเป็นทำไมเป็นเพื่ออะไรเดี๋ยวค่อยมาเดินคู่กับแม่เกษตรติ๋วคุยกันไปแล้วมีเล่มใหญ่ๆให้นั่นแล้วก็คำถามที่เจอทุกคนแม้แต่ญาติเราก็เจอเป็นทำไมเป็นเพื่ออะไรเป็นแล้วจะได้อะไร คำถามที่ฮิตมาก นะโยม เป็นคำถามเขาไอสมาชิกถามเรานะแม้แต่อาตมาก็ถามเวลาชวนเขาเป็นนะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวก็คือเป็น เราก็บอกเป็นเพื่อเป็นก่อน แล้วก็อธิบาย ดีที่สุดคืออธิบายความแล้วค่อยเป็นถ้าเราหนึ่งมันก็คือเราต้องมีอันหนึ่งที่ต้องดูแลคือสวัสดิการ มันเหมือนกับน้ำตาลที่เชื่อมกับกล้วยน้ำตาลมันเชื่อมได้ทุกอย่างเหมือนกับปัจจัยเงินมันจะเชื่อมได้ทุกอย่าง ถ้าเราไม่มีอะไรเป็นบรรทัดฐานเป็นหลักฐานเนี่ยก็ เวลางานศพเราไม่ไปหาเขาเนี่ยเหมือนเราทำสื่อสถานีเนี่ยวัดน้องกายอยากให้โยมมาวัดเราอย่างเดียวมาแต่เขาเป็นอะไรเขาป่วยเขาไข้เขามีงานเราไม่ไปหาเขาเนี่ย
ค่ะ
ไม่กี่เดือนกี่ปีมันก็เขาก็ไม่มาหาเรา อย่างน้อยไปเยี่ยมยามถามข่าวไปเยี่ยมเขาไปร่วมทำบุญกับเขา หรือว่าเขา ป่วยเขาไข้ก็ไปดูแลในฐานะเป็นสมาชิกนะเป็นประธาน อำเภอเป็นประธานตำบลเป็นประธานจังหวัด ต้องไปอยู่
ค่ะ
ต้องไปแม้แต่ถ้าเกิดเจ้าวาดว่างเจ้าวาดก็จะไป เราก็เป็นตัวแทนของเจ้าวาดเป็นเจ้าวาดคือเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
โยมนะคือโยมต่อโยมคุยกันรู้เรื่อง ผู้หญิงต่อผู้หญิงผู้ชายต่อผู้ชายคุยกันเข้าใจกันง่าย คือโลกโลกนะ แล้วก็ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆคุยกับแม่เกษตรเนาะมีอะไรถามไหมโยม
ค่ะ ก็ได้รับข้อมูลแล้วก็ อธิบายจากไม่ว่าจะเป็นแม่ติ๋วแล้วก็ท่านพระอาจารย์ก็ทางเชียงใหม่ญาติธรรมก็น่าจะ รับทราบกันแล้วนะคะเพราะว่าอย่างไรก็ได้รับ ติดตามรับฟังทางท่านพระอาจารย์พระประหลัดณรงค์ฤทธิ์นะคะใน คดีโลกคดีธรรมแล้วก็ตะเวนธรรมตะเวนคนทางวัดหนองก๋ายแล้วก็ ออกอากาศค่ะแล้วก็ทางท่านพระอาจารย์สอนเพชรก็ได้อธิบายให้ฟังบ้างแล้วค่ะแต่การที่ได้มา จังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงของท่านพระครูนี่ก็จะมาแสดงมุทิตาจิตนะคะ จากท่านพระอาจารย์พระประหลัดประเสริฐโชติธรรมโมเจ้าวัดวัดหนองก๋ายส่งมาแล้วก็ ท่านพระอาจารย์พระประหลัดประเสริฐก็มีความห่วงใยนะคะ ญาติธรรมทางภาคเหนือว่า จะ เข้มแข็งนะคะจะเข้มแข็งแล้วก็ ในเรื่องของความศรัทธาแล้วก็หลักของศาสนาพุทธของเราเนี่ยที่ถูกต้องนะคะก็เลยได้ส่ง โยมมาเป็นตัวแทนนะคะ
สาธุ
ค่ะ
อาตมาจะส่งโยมเนี่ยทางนี้ไปอาตมาไปจะส่งให้โยมไปก่อนทั้ง 2-3 คนเหมือนกัน
ค่ะ
ส่งต่อนะโยมเนาะเอาสาธุรอยโยม
สาธุ สาธุ
จะเป็นคนใดคนหนึ่งหรือส่งไปส่วนหนึ่งแล้วแต่
ก็คือว่าในเวลาออกอากาศอย่างเงี้ย ได้โทรเข้ารายการนะคะพระอาจารย์